บอกเขาหมดเลย เนี่ยมีปัญหากับแม่ทัพภาคสองเนี่ย แม่ทัพภาคสองอย่าไปฟังอะไรเขาเยอะเพราะว่าเขาเป็นฝ่ายตรงข้ามกับเรา เขาเป็นฝ่ายตรงข้ามกับเรา แม่ทัพภาคสอง เป็นฝ่ายตรงข้ามกับเรา นะเขาไม่ใช่พวกเรา แสดงว่าเราก็คือหมายถึงใครครับ ฮุนเซนกับ <coughs> ฮุนเซนกับ แพทองธารชินวัตรคือพวกเดียวกันและแม่ทัพภาคสองเป็นใครอ่ะ เป็นฝ่ายตรงข้ามกับเรา เขมรกับ ฮุนเซนกับแพทองธารชินวัตรเป็นพวกเดียวกันหรือครับ แล้วก็แม่ทัพภาคสองเป็นฝ่ายตรงข้ามกับเราเอา อะไรกันเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่คนไทย บอกว่าแพทองธารเนี่ยน่าจะเป็นนายกเขมรนี่สงสัยน่าจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า นะครับ ผมฟังคลิปแล้วผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงบอกโอ้โหลูก ฮุนเซนเป็นลูกผู้ชายคำไหนคำนั้น เป็นไงฮะ โดนล่อซื้อโดนดักฟังโทรโดนอัดเสียงโทรศัพท์ แล้วก็เอาไปปล่อยคลิปประจานไปทั่วโลก ฮุนเซนยังบอกว่า นะครับคลิปเนี่ยนะปล่อยให้กับคนอีก80คนเขารู้กันหมดแล้วทั่วโลก นี่แค่คลิปสั้นนะเดี๋ยวมาอีก17นาทีเสร็จ ปล่อยคลิปหมดครับ นะครับ นะแรกๆก็คนในรัฐบาลบอก AI ก็พยายามจะมา แบบ นะแถกันไปน้ำขุ่นๆแต่ตอนหลังก็นายกออกว่าอ๋อเสียง หนูเอง เสียงคุณหนูอิงเองจบครับ แล้วผมฟังวันนี้นะครับนายกออกมาแถลงบางคนก็บอกแถ บอกว่าอะไรครับ นะครับการคุยกันส่วนตัวระหว่าง นะครับแพทองธารกับฮุนเซนนั้น การเรียกคุณลุงเป็นเรื่องปกติ นะครับอยู่ในคณะรัฐมนตรีก็เรียกคุณอาคุณพี่คุณลุงคุณน้าคุณอาเป็นเรื่องปกติไม่ใช่สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยจะเสียดินแดน เขมรจะพาเราไปศาลโลก นะครับแบนสินค้าเรา ปิดด่าน ด่าทอใส่ร้ายประเทศชาติเยอะแยะมากมาย เราไปคุยในลักษณะที่ต่ำเตี้ย เลี่ยดิน เรียกเขาเป็นคนลุงให้ความเคารพอยากได้อะไรบอกมาเดี๋ยวจัดให้ แล้ววันนี้ท่านนายกยังออกมาแถอีกบอกว่าเนี่ยโอ้โหแม่ทัพภาคสองคุยกันแล้วไม่มีอะไรหรอกโอ้โหเราไปด่าแม่ทัพของเราว่าไอ้พวกนี้มันไม่ใช่พวกเดียวกับเรามันฝ่ายตรงข้าม นะและแม่ทัพภาคสองเขามีหน้าที่อะไรครับเขามีหน้าที่ในการปกป้องผืนแผ่นดินไทย นะครับการที่เขาให้สัมภาษณ์และฮุนเซนโกรธแบบที่แพทองธารบอกฮุนเซนไม่ชอบเลยแม่ทัพภาคสองบอกว่าแผ่นดินกู กูอยู่มานานแล้ว นะครับถ้าจะเอาต้องดวลกันเขาบอกโอ้ฮุนเซนไม่ชอบ นะครับนะ อิงก็เลยเอาใจฮุนเซนบอกโอ้อย่าไปสนแล้วเขาเป็นฝ่ายตรงข้ามกับเรา อยากได้อะไรบอกมาอยากเปิดด่านจัดให้อยากทำอะไรบอกมาจัดให้ไม่มีใครรู้หรอกสองคนนี่แหละ นะครับ หลายๆคนก็กลัวว่าจะไปยกดินแดนไทยให้กับเขมรหรือเปล่า โอ้โหพอมันมีเสียงคลิปออกมานี่ก็ภาวะผู้นำนี่จบเลย มันไม่สมควรจะเป็นผู้นำประเทศ และยังบอกว่ามันเป็นการคุยกันส่วนตัว private นะเป็นเทคนิคในการเจรจาต่อรองนี่ผมอยากจะกราบเรียนนะ ผมเป็นอาจารย์ผู้บรรยายวิชาการเจรจาต่อรองหรือที่เขาเรียกว่า Technique of Negotiation นี่วันเสาร์นี่ก็บรรยายนะที่ลาดกระบัง ให้กับบริษัทยักษ์ใหญ่นะผมจะเล่าให้ฟังนะ หลักของการเจรจาต่อรองเนี่ย นะคู่เจรจาจะต้องไม่ทำให้ตัวเองกระจอกหรือต่ำต้อย นะทำตัวกระจอกอ่อนน้อมถ่อมตน ต่ำต้อยจากคู่เจรจายิ่งโอ้โหสงครามเนี่ยคุณไปดูอิหร่านอิสราเอลเนี่ยไม่มีใครยอมใครอ่ะคุณถล่มมาผมก็ถล่มคุณ คือมันต้องมีลักษณะแบบเขาเรียกอะไรในลักษณะเท่าเทียมกันไม่ใช่แบบโอ้โหด้วยความเคารพด้วยความห่วงใยสุขภาพเป็นยังไงโอ้โหเราไม่ต้องไปสงสารสนใจสุขภาพหรอกสนใจแต่เรื่องผลประโยชน์ของประเทศชาติและต้องวางตัว นะครับ ให้เหมาะสมกับเป็นคู่เจรจา นะครับอย่าไปทำตัวอ่อนน้อมถ่อมตนเกรงใจนะขอโทษขอบคุณ นะครับ เราไม่อยากมีสงครามเราไม่อยากรบเลยอะไรต่างอะไรของคุณ นะเท่านั้นเองนะครับ นะครับเดี๋ยวสักครู่นะ ครับ ลูกน้องก็ยังไม่มานะฮะขึ้นค่าแรงก็เท่านั้นคิดว่ายังไงล่ะพี่น้องคิดว่ายังไงเรื่องค่าแรง ก็หาเสียงก็ต้องทำนะเราไปโฆษณาหาเสียงประชานิยมไว้ ค่าแรงก็จะขึ้นเท่านั้นเท่านี้วันละ600เงินเดือนปริญญาตรีก็เดือนละ 25,000 นะครับ นะครับ พอรัฐบาลไปหาเสียงไว้แบบนั้นพรรคเพื่อไทยต้องทำให้ได้ทำไม่ได้ก็โดนด่า มันก็เป็นนโยบายประชานิยมนโยบายประชานิยมเนี่ยมันไม่ค่อยเป็นประโยชน์อะไรกับประเทศชาติ นะครับมันไม่ค่อยเป็นประโยชน์อะไรกับประเทศชาติเพราะว่ามันเป็นนโยบายหาเสียงประเภทลดแลกแจกแถมแจกเงินบ้างอะไรบ้าง นะใครๆก็ทำได้เข้ามาแล้วก็เอาเงินไปแจก เข้ามาก็ขึ้นค่าแรงขึ้นนั่นขึ้นนี่เพราะอะไร เพราะมันพูดง่ายแต่ทำยาก ถึงเวลาที่ต้องเอาเงินไปจกไปแจกอะไรเงินก็ไม่ใช่เงินของเราเงินของ เงินภาษีเงินของรัฐ เงินของหลวงนะครับอันนี้ก็ฝากไว้เพราะนั้นก็จะเลือกพรรคไหนเป็นรัฐบาล ก็ควรจะเลือก ไอ้พรรคการเมืองที่มันแบบคิดจะมาพัฒนาประเทศ ไม่ใช่วันๆเข้ามาเอ้ยกูแจก10,000 20,000 30,000ใครๆก็ทำได้มันไม่ใช่เรื่องยาก ก็แค่เข้ามาแล้วก็เสร็จแล้วก็ไปดูที่มีเงินเหลือไหมเอาไปแจกให้ประชาชนใช้หน่อย พอแจกเสร็จเงินก็หมด พอเงินหมดแล้วจะเอาเงินที่ไหนไปพัฒนาประเทศ นะไปดูโครงสร้างพื้นฐานไปสร้างสนามบินไป ทำอะไรที่มัน จะทำให้ประเทศชาติเจริญมันก็ไม่มีงบประมาณ นะครับพอแจกเสร็จก็ต้องเป็นหนี้ไปกู้เข้ามาอีก พอกู้เสร็จก็ต้องไปจ่ายหนี้ นะครับพอจ่ายหนี้เงินที่เหลือพัฒนาประเทศก็ไม่มีงบประมาณจะพัฒนาจะทำนู่นทำนี่อะไรมันก็ นะครับมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร อันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะเข้าใจนะ ครับ นะฮะก็เล่าให้ฟังว่าจะเลือก นักการเมืองเลือกอะไรต่างๆเลือกนักการเมืองที่มาพัฒนาประเทศ นะครับอย่าไปเลือกประเภทลดแลกแจกแถมไม่ได้อะไรหรอกครับ นะครับมันง่ายครับเข้ามาแจกขึ้นเงินเดือนขึ้นค่าจ้าง อะไรต่ออะไรต่างๆเนี้ยแม้กระทั่งการลดไอ้รถไฟฟ้า20 บาทตลอดสายเนี่ยเราต้องดูว่ามันทำได้ไหม นะครับถ้าเกิดว่าต้องไปลดไฟฟ้าลดค่ารถไฟฟ้า20 บาทตลอดสายเอาใจคนกรุงเทพ เอาใจคนกรุงเทพ แต่ใช้ภาษีของคนทั้งประเทศอันนี้มันก็จะไม่เป็นธรรม นะครับเพื่อหวังผลคะแนนเสียงสมัยหน้า เผื่อจะมีพรรค ของคนเสื้อแดงพรรครัฐบาลเข้ามาสัก 2-3 เสียง เพราะทุกวันนี้ในกรุงเทพมันก็ส้มทั้งกทมส้ม มีได้มาคนเดียวชนะไป4 คะแนนเพราะฉะนั้น อะไรต่างๆเนี่ยในการลดแลกแจกแถมเนี่ยมันต้องเป็นไปได้ เข้าใจเป็นไปได้ไหม นะ นะมันจะต้องลักษณะที่ว่าไม่ใช่แบบขาดทุน นะเอาเงินภาษีไปอุดหนุน รถเมล์ก็เจ๊งรถไฟก็เจ๊งรถไฟฟ้าก็เจ๊งต่อไปมันก็จบ ไปทางไหนมีแต่หนี้สินล้นพ้นตัวเถอะทะไปหมด นะครับเพราะฉะนั้นก็ ประเภทนโยบายลดแลกแจกแถมเนี่ยพอได้แล้วครับ แล้วก็อยากให้พี่น้องประชาชนชาวต่างจังหวัดคนรากหญ้าเนี่ยตื่นขึ้นมาได้แล้ว ทุกวันเนี่ย นะพรรคเพื่อไทยก็บอกว่าเข้ามาเก่งแก้เศรษฐกิจทุกวันนี้เศรษฐกิจก็ยังแก้ไม่ได้ผมขออนุญาตพูดทุกวัน พูดทุกวันเลยนะครับว่ายังแก้เศรษฐกิจไม่ได้ นะและขอจะพูดไปทุกวันจนกว่ารัฐบาลจะแก้ปัญหาได้เช่น ข้าวของแพง นะครับทุกวันนี้ก็ยังแพงอยู่จริงไหมครับพี่น้องครับของแพงมาก รัฐบาลทำให้ดูหน่อย นะครับนโยบายต่างๆมันก็ประชุมนั่นประชุมนี่จัดอีเวนท์ที่นั่นที่นี่ทำคอนเทนต์ อะไรต่างๆนะข้าวของยังแพง นะครับข้าวของแพงมากนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนลำบากรายได้ค่าแรงขั้นต่ำหรืออะไรต่างๆก็ลำบาก นะเรื่องข้าวของแพง นะครับนะคนหาเช้ากินค่ำก็ลำบากคนค้าขายก็ลำบากร้านขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมู ส้มตำร้านอาหารอีสาน นะผมได้มีโอกาสได้ไปพูดคุยหลายร้าน นะครับเช่นครัว อะไรนี่ ไอ้ครัวเมืองคอน ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้ออะไรแถวๆเรียบคลองสองอะไรต่างๆนะครับร้านขายส้มตำร้านอีสานเดอบางกอกตรงข้ามบ้าน ป่าต๊อกอะไรเนี่ยไอ้นะครับตรงสนามกอล์ฟปัญญา ก็กำไรก็น้อยลง เมื่อคืนนี้ก็ไปนั่งกินร้าน ชื่ออะไรเนี่ยแอดกูแถวแถวโยธินพัฒนา นะครับก็เป็นร้านที่ตั้งมา 2-3 ปีเขาบอกข้าวของแพงกำไรน้อยแอดกู ก็ขายของหลายอย่างอาหาร